ไม่รู้ว่าแม่หมอจะมาตอนไหนนะ เอ้า พี่พี่ น้องจำปาหรือเปล่า เป็นอะไรน้องจำปา ฮะ เป็นอะไร น้องจำปามาได้ยังไงอะ ฮะ ทำไมอะ ไปไหน ข้างบน แล้วมาทางไหนอะแล้วใช้จิตอะ สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ของป้านาอาที่น่ารักกันทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ผมเล็กนะครับผม วันนี้แฝดใหญ่ ไม่มา ผมเข้ามา ในป่าห้วยอาถรรพ์แห่งนี้ จุดที่ผมเคยเจอแม่หมอ แม่หมอผู้หญิงไหมพี่นะ แม่หมอที่ผมเคยเข้ามากราบไหว้พี่พี เอฟ ซี หลายคนคงได้เจอนะทุกคนนะ ผมเข้ามากราบไหว้เข้ามาเจอแม่หมอเนี่ย ผมก็แรกๆก็ตกใจนะคิดว่าเป็นพวกเป็นพวก สมิงสาวพวกหมอผีที่แบบน่ากลัวหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะ แม่หมอคนนี้จะ ช่วยอ่าเขาเรียกว่าในเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นแม่หมอที่ดูดวงแม่นมาก เป็นคนดีนะ ไม่ใช่คนชั่ว แล้วก็ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากทุกคนนะ วันนี้ผมเลยเข้ามาหาแม่หมออีกครั้ง จะมาถามว่าแม่หมอ ต้องการอะไรไหม อยากได้อะไรไหม ผมก็เลยขึ้นมาที่นี่ เพื่อจะมา ถามแม่หมอให้ชัดเจนนะว่าแม่หมออยากได้หรือของกุ้งของกินอะไรไหม แต่ไม่รู้ว่าผมจะได้เจอแม่หมอหรือเปล่าวันนี้นะ มารอดูกัน ผมเข้ามาถึงยังห้วย เถาวัลย์อาถรรพ์แห่งนี้แล้วนะพี่ๆนะ ข้างล่างจะเป็นร่องห้วย เดี๋ยวผมต้องเดินลงไปพี่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย support ผมในการไม่ดูไม่ไม่อ่าไม่กดข้ามโฆษณา ในคลิปนะครับผม จะทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปเรื่อยๆนะพี่ๆนะ โอเคทุกคน ตอนเนี้ยในป่าอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะแบบเย็นสบายมาก เพราะว่าฝนตก ทุกเย็นเลย ที่นี่ก็เย็นชุ่มฉ่ำเลยพี่นะ แต่ยุงก็จะเยอะนิดๆนะ ดูดิ แสงออกอุ่นๆพี่ แสงออกสวยมาก แล้วป่าแห่งนี้เป็นป่าที่แบบ มีความอาถรรพ์มากมาย สิ่งลี้ลับมากมายนะ เนี่ยเช็ดนะครับผม สิ่งลี้ลับมากมายที่นี่นะ เรา จะปากพร่อยหรือว่าพูดอะไรไม่ดีออกไปนะห้ามพูดเด็ดขาดนะ เพราะว่าห้วยเถาวัลย์ห้วยเถาวัลย์อาถรรพ์แห่งนี้มีที่มาที่ไปไม่ธรรมดา มีเรื่อง ที่เราไม่คาดคิดมากมายนะทุกคนนะ ประวัตินี้สุดยอดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเดินลงไปในร่องห้วยกัน แล้วก็ไปหาแม่หมอ หญิงคนนั้นนะ จะเจอแม่หมอหรือเปล่าไปลุ้นกันทุกคนนะ ไปเดินทาง ทุกคนครับ ฟังจากเสียงนกร้องเนี่ยค่อนข้างจะวังเวงมากๆนะ ฟังดิ ทั้งนกทั้งกบทั้งเขียด ร้องออกมาหมดเลยนะ เสียงดังไพเราะมากนะ ก็มีความแอบหลอนๆนิดๆนะ น้ำค่อนข้างที่จะแห้งหมด ไม่รู้ว่าต้นน้ำข้างบนเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะพี่ โอ้ นกร้องเพราะมากทุกคน มีบ่อน้ำอยู่ข้างล่างนะพี่ ตอนนี้ ผม ได้เห็นดาวเรืองแล้วนะ ดาวเรืองยังไม่ไปเกิดนะ แต่มาบอกให้ผมอะไปช่วยพานหาร แต่ผมไม่จะช่วยยังไงพี่ พานหาร โดนขังคุกใต้ดิน เพราะว่า ให้ทำตามที่ ผู้นำเมืองลับแลสั่งไว้เขาไม่ยอมทำนะ ผู้นำเมืองลับแลสั่งให้พานหารมาจัดการพวกเรา แต่พานหารไม่ทำเลยโดนทำโทษ ผมไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปหาแม่หมอกัน โอ้ยเกือบลืมแล้ว นิดเดียว ตรงนี้น่าเข้ามาทำที่พักมากๆเลยทุกคน อากาศดีมากพี่พี่ ใครมาวางไว้อะ อืม เจอในป่านะทุกคน มีเสียงเหมือน รถลาดตระเวนฝั่งยอดเขาพี่พี่ เฮ้ยมีเสียงน้ำทุกคน ผมได้ยินเสียงน้ำทุกคนนะ มีน้ำอยู่ทุกคน ถ้าโชคดีผมอาจจะเจอเห็ดนะ อุ้ยเจอน้ำพี่พี่ น้ำ น้ำยังเหลืออยู่ด้านบนนี้ด้านล่างด้านล่างไม่มีน้ำนะด้านล่างหมดละ ว้า ยังพอมีน้ำให้เราได้เห็นนะ แต่ก็ไม่เยอะละ ไม่กี่วันคงจะแห้งแล้วทุกคน นี่ไงทุกคน ผมถึงจุดที่แม่หมออยู่นะ จุดนี้เลยทุกคน นี่ จุดที่แม่หมออยู่นะแต่ว่า ผมไม่เจอแม่หมอนะ แม่หมอนั่งใต้หินนี่พี่ นี่คือจุดที่แม่หมอนั่งนะที่ผมเจอแม่หมอครั้งที่แล้วนะ แต่วันนี้ไม่เจอ แม่หมอครับ แม่หมออยู่นี่หรือเปล่า แม่หมอ อยู่นี่หรือเปล่าครับแม่หมอ ผม มาหาแม่หมอ มีเรื่องจะพูดคุยกับแม่หมอหน่อยครับ น้ำถึงแค่นี้นะครับมันก็ซึมลงใต้ดินพี่ คุณครับเหมือนแม่หมอจะไม่อยู่นะ ไม่เป็นไรผมขอนั่งอยู่นี่ก่อน เผื่อแม่หมอจะออกมานะ ขอจุดไฟ ด้านหน้าที่นั่งแม่หมอนะ จุดตรงนี้ก็ได้ทุกคน ตอนนี้ผมเป็นห่วงพานหามากๆไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ อาการเป็นไงบ้างก็ไม่รู้พี่ตอนนี้ ขอหากิ่งไผ่นะพี่ อากาศดีนะแต่มียุงเราต้องรีบจุดไฟก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะ เป็นไข้มาลาเรียอีกนะ ไม่รู้ว่าแม่หมอจะโผล่มาหรือเปล่า ผมเจอกับต้นนี้พี่นะต้นนี้ มันหอมมันเป็นเรียกว่า ต้นอะไรนะผมจำไม่ได้นะหอม มาทำแกงนะ ระหว่างนี้ก็รอแม่หมอออกมาพี่ๆนะ แม่หมอเคยทักผมเคยดูดวงให้ผมแม่นมาก และทำให้ผมระวังตัวได้ดีขึ้นนะ เหมือนกับท่านมาเตือนล่วงหน้ามันทำให้รู้ว่ารู้ว่าอนาคตว่า เรื่องไม่ดีจะเกิดขึ้นเงี้ยให้ระวังตัวไว้มันก็เป็นจริงนะผมก็ระวังตัวได้ตามที่แม่แม่หมอบอกผมก็ปลอดภัยนะ ไฟติดแล้วพี่ๆระหว่างนี้ก็รอ นั่งรอแม่หมอนะไหนๆขึ้นมาแล้วผมไม่อยากเสียเที่ยวนะ ทุกคนมีเสียงมีเสียง มีเสียงเหมือน ผู้หญิง เรียกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยผมเลยวิ่งดูรอบๆนะ ไม่ได้วิ่งนี่ผมก็เลยเดินยืนดูรอบๆนะ ว่าเสียงของใครพี่ๆผมก็หาไม่เจอนะ เสียงเหมือนผู้หญิงร้องว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยผมก็ เอ้ยใครวะตกใจนะ แต่ผมดูรอบๆมันก็ไม่มีอะไรนะ ไม่รู้ว่า สิ่งที่ผมได้ยินนั้นเป็นสิ่งของคนเสียงของคนหรือว่า พวกวิญญาณผีที่ตายโหงตายเฮี้ยนที่หรือเปล่าพี่ เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่แบบ เรื่องอาถรรพ์มากมายเรื่องลี้ลับมากมายนะผมก็ไม่อยากจะ เรียกว่าอะไรไม่อยากจะ เชื่อสนิทใจว่าเสียงของคนนะ โอเคทุกคน ก็ นั่งรอแม่หมอไปเรื่อยพี่นะ จุดที่ผมอยู่นี้มันค่อนข้างจะ ลึกดูแบบเงียบสงบมากพี่ลึกลับมาก โอเค ไม่รู้ว่าแม่หมอจะมาตอนไหนนะแต่ ผมก็ไม่อยากมาให้เสียเที่ยวนะไหนก็มาก็รอแม่หมอนะตรงนี้ ผมอยากจะมาสร้างที่พักมากพี่ๆอย่างนี้ เพราะว่าป่าค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์แล้วก็ เงียบสงบนะ อยากสร้างที่พักมากเลยนะ ทุกคนมีเสียงใครไม่รู้นะ พี่ๆมีเสียงคนเข้ามา ไม่รู้ว่าใครนะพี่ๆดังมาก เสียงเหมือนมีรถใช้รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วก็พูดกันเสียงดังมากพี่ๆแต่ผมหามองรอบๆไม่เจอนะ ไม่เจอใครพี่ๆผมต้องระวังตัวเองด้วยพี่ๆเพราะว่าบางทีอะ ป่าแห่งนี้เนี่ยมันจะมีเส้นทางสำหรับพวกโจรป่าหรือว่าพวก หลบซ่อนเนี่ยแอบอยู่นะ เสียงใครครับ เสียงใคร แม่หมอก็ไม่ยอมออกมาทีนะ มีเสียงแปลกๆเข้ามาหาผมแล้วตั้งแต่ผู้หญิงขอความช่วยเหลือ แล้วก็เสียงเหมือนรถเข้ามาแล้วก็ผู้ชาย พูดคุยกันเสียงดังมากพี่ๆ เริ่มจะกังวลละเริ่มจะแปลกๆแล้วพี่ๆ ส่วนครับ ตอนนี้ผมก็รอ แม่หมอมาครบชั่วโมงเต็มๆละแต่ ไม่รู้ว่าแม่หมอเนี่ยออกจากที่นี่ไปแล้วหรือเปล่านะก็อาจจะเป็นไปได้พี่ๆอืมผมก็ไม่คงจะไม่รู้แหละว่าแม่หมอเขาย้ายที่ไปไหนนะ เอาเป็นว่าถึงผมไม่เจอแม่หมอก็ผมฝากพี่ เอฟ ซี นะ ช่วยดูคลิปผมด้วยนะครับผมก็มาแล้วอยากอยากจะลงคลิปไม่ให้มันเสียเวลานะ เอ้า พี่พี่ น้องจำปาหรือเปล่า เป็นอะไรน้องจำปา ฮะ เป็นอะไร ให้พี่ตามไปเหรอ เป็นอะไรอะ มาใครเนี่ยมาได้ยังไงไม่รู้พี่พี่ เดี๋ยวก่อนนะน้องจำปามาได้ยังไงอะ ขอเปิดกล้องหลังก่อนพี่พี่น้องจำปามาได้ยังไงอะ ฮะ ทำไมอะ ไปไหน ข้างบน แล้วมาทางไหนอะแล้วใช้จิตอะ เฮ้ยใช่เหรอ น้องปลาไปไหนเข้ามาก่อนเข้ามาคุยกับพี่ก่อน คนแปลกไหมน้องปลาไม่พูดไม่คุยกับผมเลย น้องปลา อะไรวะ อ้าว เชี่ย ไหนแล้ววะ น้องจำปา น้องจำปา ไปไหนแล้ววะ คน จำปา เฮ้ยใช่เหรอวะ น้องจำปา คน หายไปต่อหน้าตาผมเลย ผมรีบเดินตามมาแต่มันก็หายไปเหมือนกับ เรื่องเคราะห์ร้ายเรื่องลางร้ายจะเกิดหรือเปล่า หรือ ใช่จำปาหรือไม่ ผมก็ไม่รู้นะ เป็น ผีป่าแปลงกายมาหรือเปล่าหรือเสือสมิงหรือเปล่านะ มาเรียกผมร้องห่มร้องไห้พี่แล้วก็หายไปเลย ถ้าผมเดินตามมาผมก็เดินตามมาผมไม่เจอใครพี่พี่เมื่อมันหลอกมาแกล้งเราพี่ เออแปลกว่ะ โอเคทุกคนผมว่ามันเริ่มแปลกๆอะเฮ้ย แม่หมอผมไม่เจอนะแต่ผมเจอเป็นหญิงสาวแต่งตัวเป็นน้องจำปา น้องจำปาพญาชัยกิจออกมาเรียกแล้วก็ผมเหมือนร้องร้องห่มร้องไห้อะ ผมวิ่งตามมาผมก็ไม่เจอพี่แปลกมาก เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนแล้วก็ ดูท่าทีก่อนถ้ามันไม่ดีขึ้นผมจะไม่เจอแม่หมอผมจะกลับไปพี่ผมไม่รอละทุกคนฝากไว้นะครับผม